no, Cô I, I, betting, I, I, yeah, yeah. yeah. I know, I know. I mean, you can go high, you can go no eat. last space you can play. Be careful. Yo, <coughs> yo, <You're, you're>, mental space, <coughs> mental space. Space, space. No fear, no fear. <coughs> oh, yeah, that's right, Boom, boom. It's <coughs> <you> <coughs> yeah, <coughs> ต่อไปต่อไต่องปตอ After เกต d e f e n d ready to d e f e n s o เ I need to Charo tank ยอะ i m m d i a t e โมีา h a r o tank Savage so fire four three two one Charo นะ Charo น h a o นะกูฮีกูกขับไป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 โอ a ค f o การ d e f นะ o กา d i l e n t l e n l e n t s i l t s l i l e t h e a l i n นต o o d Healing h o o e กูบอมกู o ้ไม่ได้กูบอมโ oh อย่ว่าน้องดิมันจะแทงอีกรอบมันจะแทงอีกรอบย่เกฟูเฮ่เจนอเฮเจนอันอตเวสเฮ่เจนอัเวสเฮเจมีกิิบิวิริบิวเดมกิวกิบิวเฮ่เจเฮ่เจอินไซเฮเจอินไซเฮเจอินไซเนเฮเจอินไซกูดกูแจ็บกูจ็บโหโฮโฮโฮเดีวี้มเซเดิเเดเดพุชเดพุชสเปนพอยซนโย่เจ้าต้องช็อตเลยเลยเลยเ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 า โอ้โหยู่ฟ้อนยฟ้อนยี่ไม้แทงย่ไมแทงก็ไปก่อนไปก่อนเลยเสายยยยนี่ีเนี่อยู่อยู่จัดเวทมีอยู่จัดเวทมีอยู่้ฟอยู่ไฟโซไโ้ยหเโอเาร์เลชา h o โ r เกันนะเโลเกันนะเชาร์โบมบมโอเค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 พูดการ์ลูโอ้มาโซมนนี่กูวตฟอไม่อายเวิร์สเวโอเวอร์ n อเวอย์เข้ามินโอเคเวอเวโเวินฟังอินโฟกันดีๆนะคนไทย โยเลยดโย่เลยดิข้าเตีูันข้าเติมีข้าเติมีข้าเตมีข้เติ้ลมีอเคคำัคำัดคำดก็ไม่ได้ดเโอ้โหโอ้เฮ้ยผมหาคุณทากาดโยคิดแทงออนซายอีสอยู่สิโย่จะย้องูโกตปโกันอะตีปอ๋อ yeah yo I think จะกันอา t เมนอ่อบอมสกอตจะกันนตเม้อ้ยจะกันนตเลนเลนบอมไปแฟู

เบ็ดเดมคำวินใจเบ็ดเดมเย่ๆมาบอบบบผู hmm. them, em, oh. Oh. Eze, like ้ผ oh. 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 well, oh. ู <t <t ้เดิมผ wow. ู้เดมผู้เดมผู้เดมเฮ้ยย่าเพี้ยเดมบ๊อบเผู้เดมเพี้เดมเป็ดเดมเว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 โอ้โหโอ้โหจิ๊กเกอรจมันมีสิจี๊กเกอร์มันจีสิเยียมยี่ยลูกน้อยเวน่าเลยจีจีเจ้ากันน่าเลยจีพีฟีทุ่มว่าเอาโน้เบน่าโน้เบน่ามแบคคัมแบคัมแบคจิ๊กเกอร์มันมีสิจิ๊ดเกอร์มันมีสิโอ้โหมันไม่กลัวตายจะกั

もう一度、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 もう一度 Walking Don't down me! Yo guys listen walking motherfucker why you go so outside Holding here holding here we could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  we just reset them up here okay we come second gate. listen come second gate. one don't see you I I already say walking second gate. no one listening you know come back up.

Oh, we done, we o n e we done, we d n e we done, we n e we done, w o n e we done, we d n n o n o n e we done, w o n e o n e w บียวเบี้ยวพเกฟูเด็กอเตอร์โปรไม่มีดิสิบหรอวะคัมแบ็ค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 เต็มหเดวอกิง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 เด

กูดิ้กูดี้คิดริบิวคิดริบิวได้คิดริบิวคิดริบิวเดย์น็อกเอาเดย์น็อกเอาคิดริบิวคิดรีบิวบวกเวทบวกเวทเดวรันเดี๋ยวรันเดี๋ยวคิดริบิวโยอแคชชิ่งแคชชิ่งไปบอมอีเกตนาไปบอมคิวเดมไปบอมคิวเดม